จตุพรปูด สาม รัฐมนตรีจ่อถูกเชือดกันยายนนี้ ทำผิดกฎหมายประพฤติมัวหมองร้ายแรง นายจตุพร พรหมพันธุ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน ได้เฟซบุ๊กไลฟ์รายการประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนมองทะลุ เมื่อวันที่ แปด กันยายน หกสิบหก โดยระบุว่า ภายในเดือนกันยายนนี้จะมีรัฐมนตรีอย่างน้อย สาม คน อาจถูกคณะกรรมการป้องกันและปรามปราบการทุจริตแห่งชาติ ยื่นคำร้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เนื่องจากมีข้อกล่าวหาอันน่าสงสัยในการกระทำผิดกฎหมายจากกรรมเก่าและเกิดร่องรอยการประพฤติมัวหมองขึ้นใหม่ ผสมกันร้ายแรงชนิดคาดไม่ถึง รัฐมนตรีไม่น้อยกว่าสามคน มีข่าวแว่วมาว่าคงได้เข้ากระทรวงทำงานอย่างน้อย สิบห้า วัน หลังจากนั้นเมื่อกระบวนการทางกฎหมายเดินหน้าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ คาดว่าในเดือนกันยายนนี้จะเป็นผลขึ้น ซึ่งเจ้าตัวคงรู้ตัวดีอยู่แล้ว โดยข้อกล่าวหาบางเรื่องอาจเป็นเรื่องที่คนจะคาดไม่ถึง นายจตุพรกล่าวอ้างว่า ข่าวที่ตนนำมาบอกกล่าวนั้น ขณะนี้มีสถานะเป็นเพียงข่าวแว่วมาเท่านั้น โดยระบุถึงช่วงเวลาว่าในอีกประมาณสองสัปดาห์จะมีรัฐมนตรีในชุดรัฐบาลเศรษฐา ทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี อย่างน้อยสามคนจะถูกเรื่องราวในสิ่งสำคัญ เพราะมีเรื่องราววงที่เป็นร่องรอยเดิมและใหม่เข้ามาผสมอีกอย่างที่คาดไม่ถึง และหลังจากนั้นไม่กี่วันจะถูกยื่นให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ นายจตุพรระบุว่า ขอเตือนว่าสถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้เดินไปอย่างรวดเร็วมาก ดังนั้นอะไรที่รัฐบาลควรทำทันทีก็ต้องรีบทำ อีกอย่างรัฐมนตรีอย่าเพิ่งแต่งห้องให้มาก โดยรัฐมนตรีบางคนก็รู้ เพียงแต่คิดว่าจะรอดหรือไม่ แต่บ้านเมืองนี้อะไรก็เกิดขึ้นมาได้ ขอให้โชคดี หากมีการวิ่งเต้นอาจรอดก็ได้ ดังนั้นข่าวแว่วที่ได้ยินมาคงคลาดเคลื่อนไปอีก แต่นำมาให้ประชาชนเฝ้าจับตาไว้ก่อน ขอให้ประชาชนมีมาตรฐานไตร่ตรอง เมื่อนักการเมืองโสโครกแล้ว ประชาชนก็ไม่ควรโสโครกตาม มาตรฐานที่เคยจัดการบ้านเมืองนี้อย่างไร เราก็ควรเดินตามอย่างนั้น นายจตุพรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจ
ที่เหลือเนี่ยไอ้ระบบที่เราพูดเมื่อวานเรื่องเรื่องเรื่องหน่วยงานต่างๆก็เราก็ว่ากันไป
อืมอืม
ในเรื่องดูแลเรื่องดัชนีความโปร่งใสต่างๆก็เข้ามาตามแต่ว่าทั้งหมดนี้ นะครับนี่คือประเทศไทย
อืม
อืม
ที่ยังทำอะไรไม่ได้
อืม
และผมก็ ข่าวแว่วๆนะครับไม่ต้องเชื่อมาก อีกสักสองอาทิตย์กว่า
อืม
นะครับ ก็จะเห็น รัฐมนตรีเนี่ยนะครับ อย่างน้อยสามคนเป็นอย่างน้อย
อืม
อืม
นะครับสามคนเป็นอย่างน้อย ก็จะถูกเรื่องราว นะครับในสาระที่สำคัญ
อืม
อืม
และก็หลังจากนั้นไม่กี่วันก็จะต้องถูกยุติการปฏิบัติหน้าที่
อืม
อืม
ไม่ต้องเชื่อนะครับเพราะว่าเพราะถ้าถ้าเชื่อแล้วเดี๋ยวไปวิ่งแล้วผมข้อมูลผิดอีก
ใบ้ได้ไหมคะเป็นป้ายแดงหรือว่าต่อเนื่อง
เออ
เอาเถอะนะนะครับ
อืม
เพราะว่านะครับเพราะว่ามันมีเรื่องราว มันมีร่องรอยเดิม
อืมอืม
และก็ร่องรอยใหม่ อย่างที่คาดไม่ถึง
อืม
แต่ว่าเอากันว่า คือเราเราสู้เหมือนเหมือนก็ไปเปลี่ยน เหมือนประธานสภาไปเปลี่ยนคืนก่อนสุดท้ายอย่างเงี้ย
อืม อืม
นายกก็สิบเอ็ดโมงเช้าวันนั้น
อืม
เห็นไหมทีนี้พอวิเคราะห์ทางการเมืองกับแบบนี้เนี่ยเห็นไหมเราเวลาไอ้พวกกองเชียร์เพื่อไทยเนี่ย
อืม เออ
มันรอซ้ำอยู่แล้ว
อ๋อ
เห็นไหม รอรอซ้ำอยู่แล้วทั้งที่มันเปลี่ยนไปก็รู้กันทั้งสภา
อ่า
อืมจริงๆจริงๆพวกเขาก็รู้นะพวกเขาเองเขาก็รู้นะ
สื่อมวลชนก็รู้กันหมด เขาก็รู้มึงได้มายังไงแต่มันจะไม่รู้
เออ
แต่มันก็ต้องรู้ว่าได้มายังไง
อืม
เห็นมันเปลี่ยนเอาตอนนั้น ไม่ได้ว่าเราวิเคราะห์เลอะเทอะอะไรมันก็มันก็ไปเปลี่ยนเอาตอนนั้น
อืม
อืม
ถ้าไม่เปลี่ยนสิบเอ็ดโมงเช้าวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมันจะได้เป็นอ่ะ
เออ
งั้น
จะได้มาเป็นนายกที่ดีสุดของโลกอ่ะ
งั้นคุณจตุพรต้องแทงแทงตรงข้ามอีกแล้วล่ะค่ะว่า
ไม่ไม่ต้องตรงนะ
<laughs> จะไม่เป็นไร
ไม่ไม่ใช่คือหมายความว่าเดินไปเนี่ย มันไปเปลี่ยนเอาคืนก่อนสุดท้าย
อืม
เออ
ไม่กี่ชั่วโมงเห็นไหมเห็นเราเห็นชัดเนี่ยมันเช็คข่าวกัน
ใช่ใช่
สื่อมวลชนมีละเอียดหมด
หมายหมายถึงรัฐมนตรีที่กำลังจะโดนเนี่ยค่ะต้องพูดอีกแบบหนึ่งละเพื่อให้ผลมันตรงข้าม
ไม่ใช่ ไม่ไม่คือไม่ไม่ไร บอกใบ้นะผมรู้จักทุกคนอ่ะ
แต่แต่ว่ามันอย่างนี้ หลักฐานมันยังอยู่
อื
เออ
ม
คือหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเขาจบไปแล้ว
อืม
รอเพียงแค่ชี้
อืม
ตูดยังไม่อุ่นเลยนะคะ
ก็ช่วยไม่ได้
เข้ากระทรวงหรือยังก่อน
ได้เข้ากระทรวง
<laughs> เข้ากระทรวงอ่า
นะครับได้อยู่สิบห้าวันเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอาจจะ หลังจากนั้นกระบวนการต่างๆก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะ เพราะว่าเจ้าเจ้าตัวน่าน่าจะรู้ตัวดีอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าบางเรื่องเนี่ย
อ๋อ
เป็นเรื่องที่คนอาจจะคาดไม่ถึง แต่อย่างน้อยเนี่ย นะครับไม่น้อยกว่าสาม
อืม
ที่เห็นชัดเนี่ยนะไม่น้อยกว่าสามอาจจะมีสี่อะไรก็ว่าไปแต่ว่าเอากันว่า นะครับนี่คือสถานการณ์การเมืองข้างหน้าส่วนตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับอย่างที่เราอธิบายกันไว้ล่วงหน้าแล้วว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเออ
จะมีกระบวนการอย่างไรแต่นี่เอาเฉพาะรัฐมนตรี
โอ้นี่ก็ว่างคาอยู่สองนะคะวันนี้นายกเพิ่งบอกว่ายังไม่ได้มีการแต่งตั้งใครมาแทนคุณไผ่ลิกคุณพิชิตชื่นบาน
อืม
ของ
ยังไว้เหมือนเดิมอยู่
ของกรณีไผ่ลิกเขารอเขารอกฤษฎีกาวินิจฉัย
อ่า
แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยสถานการณ์การเมืองเนี่ย
อืม
รอบนี้มันจะเดินเร็วมากนะ
อืม
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่ควรจะทำทันทีรีบทำเสียนะ
อืม
เออรีบเซ็น
รีบเซ็นรีบทำ นะครับผมไม่รู้แนะนำแล้วประเทศชาติจะเดือดร้อนหรือเปล่า แต่ว่า ไอ้ที่เห็นว่าง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็อย่าเพิ่งแต่งห้องมาก
อืม
อืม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 
<laughs> คือหมายความว่าบางคนเนี่ยต้องรู้ นะครับไม่ใช่ว่าไม่รู้
อืม
เพียงแต่ว่า คิดว่าจะรอดหรือเปล่า แต่บ้านเมืองนี้อะไรก็เกิดขึ้นมาได้
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า ถ้าไปเกี้ยเสียไปอะไรกันซิอีกเนี่ย
อืม
ก็จะเกิดปัญหาแต่ว่าขอไม่ระบุก็แล้วกัน
ก็อย่างนี้คือบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของหน่วยงานโดยตรง
อ่า อ่า
บางเรื่องก็เป็นเรื่องนายของพวกคุณน่ะส่งตั๋วมา
โอ้
เพื่อที่จะเกลี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีไป
อ๋อ
แต่ว่าเอาเถอะเอาเถอะขอให้ไม่กี่วันอ่ะก็
ทำ อ่า ในกี่วันนะคะสัปดาห์
ภายในเดือนนี้ดูเถอะ
ภายในเดือนนี้
ภายในเดือนนี้แล้วก็ขอให้โชคดีกัน
อ่ะ อย่างน้อยสามสามรัฐมนตรีสามคนเป็นอย่างน้อยอ่ะรอติดตามนะคะคุณผู้ชมว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือไม่นะคุณจตุพรเพียงแค่แบบไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อก็ได้
สามคนเป็นอย่างน้อย นะไปอย่าไปไปเปลี่ยนก่อนวันนะเปลี่ยนก่อนไม่กี่ชั่วโมงไอ้อย่างนั้นใครจะทายผิดไอ้ใครจะทายถูก
นี่เดี๋ยวสักพักมีคนติดต่อให้คุณจตุพรช่วยทายอะไรก็ได้ให้เขาแบบโชคร้ายที่สุดนะคะอาจจะโชคดี
เพราะว่าเพราะว่าเขาจะได้ไปเปลี่ยน
เออเออ
นะครับ ประธานสภาก็เปลี่ยนคืนก่อน
อืม
นายกนี่นะครับก็สิบเอ็ดโมงเช้าวันนั้น
ใช่
ก็ไม่ได้มีเดินมาทิศทางนี้กันมาตลอดแต่ว่ามันไอ้นี่ไงคือความกันล่อนของคนไง
อ่า อืม ค่ะ
มันก็เป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ อ่ะ
คือถ้าประชาชนมีมาตรฐาน คือนักการเมืองโสโครกแล้วเนี่ยประชาชนจะได้โสโครกตาม
ใช่
อืม
ใช่
มาตรฐานที่เคยจัดการบ้านเมืองนี้ไว้อย่างไรเนี่ย
เออ
นะครับเราควรจะดำเนินการอย่างนั้น ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คือคือผมยังยืนยันนะว่า คือบรรดาคนที่เข้ามาก่อกวนตีนทั้งหลายเนี่ยไม่ควรจะเข้ามาในรายการ มึงไม่เชื่อมึงมาฟังทำหอกอะไร
อืม
นะครับไม่ใช่ไปตามให้มาฟัง
เออ
นะครับก็คือฟังอย่างเป็นผู้ดีเที่ยวให้คำหยาบคือขี้เกียจไปตามตัวมันนะ
เออเออ
คือฟ้องและรำคาญ นะครับแต่ว่า นะครับไม่ได้เชิญให้มาฟัง
อืม
นะครับและก็ไม่อยากให้มาฟัง
ค่ะ
นะครับก็อยู่กันตามแบบนั้นก็ดักดานโง่กันไป
อ่า
ก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้ไปเรียกร้องให้ให้คุณคุณมึงทั้งหลายมาฟังนะ <laughs> แต่ว่าอย่ามากวนตีน
ค่ะ
<laughs> นี่ชักรำคาญ นะครับบางคนเนี่ยผมรู้นี่แต่ว่าเอากันว่า
อืม
ก็อย่ามายุ่งอย่ามาฟัง
อ่า
นะครับมีรายการเป็นล้านช่อง
ค่ะ
เออเออ
นะครับ Facebook เนี่ยตั้งสี่สิบหกล้านบัญชี
อืม
YouTube แล้วคุณจะมายุ่งอะไรกับบัญชีผมอะ
เออ
คิดถึงค่ะอยากมาอยากมาได้ยินเสียง
นะครับ คือไม่ต้องมาคือคือรำคาญก็คือไม่ได้เรียกร้องให้มาฟังนะครับคือไม่มีใครฟังก็ก็ไม่มีปัญหาอะไร
เออ
นะครับไม่ได้ถึงขนาดเสี้ยนว่าอยากให้คนฟัง นะครับ และก็ไม่ได้หิวแสงอะไรเพราะว่าเพราะว่าคนรู้จักมาแต่เด็ก
อ่า อืม
แล้วก็หิวแสงนี่อายุจะสองปีจะหกสิบแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรเลยแต่ว่าคือมันรำคาญ
อืม
นะครับแล้วบางทีมันเราขี้เกียจตามตัวไง
เออ
นะครับไปฟ้องมันก็ต้องตามตัวมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ คือนี่อย่ามายุ่งอย่ามากวนตีนดีกว่า
นี่นี่ที่ไม่ค่อยฟ้องคดีคนเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
ทำไมคะ
เพราะเวลาฟ้องมันเสร็จแล้วมันจะมาแบบเนี้ย
อ่ารำคาญ
อ๋อไหว้สวยไหว้สวย
คุกเข่าก็มีนะเฮ้ย
กระเช้าเข้า
เออ
อ่าทีนี้คือถ้ารำคาญเนี่ยเห็นหน้าเห็นตัวนี่รำคาญเนี่ยบอกจริงคือไม่ต้องเข้ามาดูมึงไปพ้นๆเนี่ยมึงไปดูตั้งสี่สิบหกล้านบัญชีมันเรื่องอะไรมาบัญชีเนี่ย
ในบรรดา สี่สิบหก ล้านก็มีโดนเหมือนคุณจตุพรเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะแต่ว่าเรานี่เราด่าได้นี่
อืมอืม
คือไม่ได้เรียกร้องตามให้มึงมึงมาดูเลย คืออย่ามา
กับกับประเภทแบบนี้เห็นคุณสรยุทธ์ฟาดทุกเช้านะคะแล้วหลายรายการด้วย
คือว่าว่าไม่เชื่อเอาแล้วไม่เชื่อมึงมาฟังทำผีอะไร
ฟัง
อืม
ก็มึงก็อย่ามาฟังไม่ได้ต้องการให้เชื่อไม่ต้องการให้มาฟัง
เออ
<laughs> ถือซะว่าเป็นแนวร่วมมุมกลับ
ผิดอีกแล้ว ก็นี่อธิบายมันก็ไม่ฟัง
อืม
ก็แน่บอกประธานสภามันเปลี่ยนวันนั้นน่ะ
อ่าอ่า
นายกก็เปลี่ยนตอนสิบเอ็ดโมงมันก็ไม่ฟัง
ก็เขาคิดตื้นๆค่ะไอ้เชิงลึก
ไม่ใช่คิดตื้นๆตั้งใจมากวนตีน
เออเออ
ไอ้ไอ้คิดตื้นน่ะไม่ไม่ไม่ว่ากันรู้แต่ว่าเอาเถอะนะครับท่านกวนตีนวันไหนเราอารมณ์ดีๆไม่เป็นไรนะ
อืม นะ
ใช้ใช้ช่องทางตามกฎหมาย
เออ
อ่ะใช้ช่องทางตามกฎหมายเดี๋ยวก็มีบอกว่าใช้กฎหมายมาปิดปากประชาชน
ไม่ไม่ไม่ต้องปิดปากกันไม่ตบปากก็บุญแล้ว
อ้าว ประชาชนต้องเลือกต้องเลือกเอาสิพวกกวนตีนต้องเลือกเอานะ
อืม
ว่าระหว่างจะให้กฎหมายปิดปากหรือมือหรือเท้าเออผมว่าเลือกช่องทางกฎหมายน่ะดีสุดแล้วเออ
อ่ะ <laughs> อยากได้อะไร ซอฟต์สุดนะคะอ่ะแหมวันนี้เตือนสองเรื่อง เรื่องเข้ามากวนนะคะอ่ะอารมณ์ดีก็โชคดีไปอารมณ์ไม่ดีก็เดี๋ยวเจอกันที่ศาลประเด็นที่สองก็รอดูนะคะไม่ได้บอกให้เชื่อไม่ต้องเชื่อก็ได้ ในเดือนนี้นี่แหละอย่างน้อยนะรัฐมนตรีสามคนที่จะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งเรียกว่าเก้าอี้ยังไม่ทันอุ่นเลยจะทำอะไรให้รีบทำ
แต่ว่าถ้าเขาวิ่งเขาอาจจะรอดนะ
อ่
อ่า
นี่ก็ถือว่าบอกใบ้ไป
า นี่รัฐมนตรีหรือตำรวจนะคะ <laughs> วันนี้หมดรายการหมดเวลาของรายการประเทศไทยต้องมาก่อนขอบ
ที่น่ารัก ด้วยความเคารพและนับถืออย่างสูง ท่านผู้ชมสามารถเขียนคอมเมนต์ที่สุภาพลงไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ และช่องเราขอรบกวนเวลาที่มีค่าของท่านสักนิด ให้ช่วยกัน กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ และแชร์คลิปของเราในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บายบายค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทโฟฟานเซนไดเอนจิเนียริ่งจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง และเครื่องเล่นสนามเด็กกลางแจ้ง แข็งแรงทนทาน ใช้ได้นานคุ้มค่า ราคาไม่แพง